ตอนที่ สี่สิบเก้า วัดแห่งความว่างเปล่า วันหนึ่งจากสีหราชบุตรก็ไปหาพ่อและบอกว่าเขาต้องการจะสร้างวัดและสร้างพระพุทธรูปเป็นของตนเองบ้าง เมื่อพ่อได้ยินดังนั้นจึงดีใจมาก เพราะจู่ๆลูกที่เคยมีความขัดแย้งเรื่องการสร้างวัดกับตนมาตลอด กลับมาบอกว่าจะขอสร้างวัดบ้าง เขาจึงเข้าใจว่าลูกคงเห็นคุณงามความดีที่พ่อทำ แล้วเกิดเปลี่ยนใจที่จะดำเนินรอยตามเขา จึงรีบบอกกับลูกไปว่าพ่อจะช่วยเรื่องทุนทรัพย์ หากลูกต้องการเท่าไหร่พ่อยินดีสนับสนุน จากสีหราชบุตรจึงถือโอกาสออกปากขอทรัพย์ ที่จะนำไปใช้จ่ายในการนี้ถึงหนึ่งแสนเหรียญทอง ซึ่งปกติการสร้างวัดหนึ่งวัดพร้อมกับสร้างพระพุทธรูปนั้นจะใช้เหรียญทองอย่างมากไม่เกิน สามหมื่น เหรียญเท่านั้น โดยจากสีหราชบุตรได้บอกกับพ่อเขาว่าต้องการจะสร้างพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ยังไม่เคยมีมนุษย์คนไหนเคยสร้างมาก่อน เมื่อพ่อได้ยินเจตนารมณ์อันแรงกล้าของลูก ก็ยิ่งรู้สึกตื่นเต้นดีใจ เพราะนี่เท่ากับเขาจะได้มีส่วนร่วมสร้างบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ครั้งนี้ไปด้วย จากนั้นจากสีหราชบุตรจึงเริ่มวางแผนโครงการของเขา โดยแบ่งออกเป็นสองโครงการ และเลือกหาทำเลที่ตั้งทันที ซึ่งทั้งสองโครงการจะดำเนินไปพร้อมๆกัน โครงการแรกคือการสร้างวัด เขาเลือกตำแหน่งตรงริมแม่น้ำโคทาวรีสายใหม่ เนื่องจากสายเก่ามีความตื้นเขิน ไม่ค่อยได้รับความนิยมแล้ว ในขณะที่แม่น้ำโคทาวรีสายใหม่นี้ เปรียบเสมือนถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ เป็นเส้นทางสัญจรทางน้ำที่มีทั้งเรือโดยสารข้ามฟากและแพขนส่งสินค้าระหว่างเมืองจำนวนมาก เขาต้องการให้ผู้คนเห็นวัดนี้ให้มากที่สุด จึงเลือกจุดที่มีนักเดินทาง พ่อค้าวานิชทั้งทางบกและทางน้ำ นิยมแวะ นิยมแวะพักกัน เขาต้องการให้วัดนี้เป็นจุดสนใจให้คนต่างถิ่นมาเที่ยวชมมากที่สุด ซึ่งไม่ใช่เป็นวัดแบบธรรมดาที่คนในท้องถิ่นใช้ประกอบศาสนกิจ ลักษณะโดยรวมของวัดแห่งนี้คือ มีกำแพงขนาดใหญ่ล้อมรอบเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ด้านในรอบกำแพงมีศาลาสำหรับพักผ่อนและให้คนมาค้างแรมได้ โดยมีโบสถ์ขนาดใหญ่ตั้งอยู่ตรงกลาง ซึ่งหากเทียบกับโบสถ์ทั่วๆไปในเวลานั้นแล้ว โบสถ์หลังนี้จะเป็นขนาดใหญ่กว่าถึงสามเท่า ภายนอกมีหลังคาหน้าจั่วลดหลั่นกันหลายชั้น ตกแต่งประดับประดาด้วยช่อฟ้าใบระกา ตามแบบประเพณีนิยมทุกประการ ภายในโบสถ์มีภาพจิตจิตรกรรมฝาผนัง เล่าเรื่องพุทธประวัติไว้อย่างวิจิตรบรรจง มีเสาขนาดใหญ่เรียงราย เขียนด้วยลวดลายกระจัง แบบที่ไม่ซ้ำกันเลยสักต้น แต่มีสิ่งหนึ่งที่วัดแห่งนี้ไม่เหมือนกับวัดทั่วๆไปคือ ภายในโบสถ์นี้ไม่มีพระพุทธรูปเลยแม้สักองค์เดียว ด้านในสุดของโบสถ์ตรงตำแหน่งที่ควรจะตั้งพระพุทธรูปนั้นกลับว่างเปล่า มีแต่ภาพจิตรกรรมฝาผนังที่เขียนเป็นภาพท้องฟ้า ดวงดาวและดอกไม้ที่เหล่าเทพเทวดาโปรยปรายลงมาเท่านั้น หากดูจากภายนอกทุกคนจะคาดหวังว่าเมื่อเข้ามาข้างในแล้วจะต้องพบกับพระพุทธรูปองค์ใหญ่แน่นอน หากเทียบกับสัณฐานของโบสถ์ซึ่งเป็นเรื่องที่ทำให้วัดแห่งนี้เป็นที่โจษจันกันไปถึงแคว้นอื่นๆที่อยู่ทั้งใกล้และไกลว่าเมืองสิงหปุระแห่งนี้มีวัดที่แปลกประหลาด หากใครผ่านไปผ่านมาจะต้องแวะมาชมให้ได้ เพราะเป็นวัดที่ไม่มีพระพุทธรูป เมื่อมีคนถามว่าทำไมวัดนี้ถึงไม่มีพระพุทธรูป ชาวบ้านละแวกนั้นก็มักจะให้คำตอบในเชิงล้อเลียนว่าพระไม่อยู่หรอก ถ้าต้องการจะเห็นพระพุทธรูปของวัดนี้ ก็ให้เดินทางไปดูตรงทางเข้าเมืองสิงหปุระนู้น นี่คือความจงใจของจักรสีหราชบุตรที่ต้องการให้ทุกคนเกิดคำถาม เขาจึงตั้งชื่อวัดแห่งนี้ว่า วัดสุญญตาราม แปลว่าอารามที่ว่างเปล่า ซึ่งเขาตั้งใจสื่อว่าไม่ให้ผู้คนยึดถือในรูปเคารพ ให้หันมาสนใจในคำสอนของพระพุทธเจ้าแทน แต่ชาวบ้านกลับเข้าใจว่าเขาต้องการประชดพระบิดาที่ตั้งหน้าตั้งตาสร้างแต่พระพุทธรูปเพื่อไถ่บาป ประกอบกับมีคนต่างถิ่นมาถามว่าพระประธานไปไหน ส่วนใหญ่พวกเขาก็จะตอบแบบประชดว่าพระไม่อยู่ พระไปนอนอยู่หน้าประตูเมืองนู้น วัดแห่งนี้จึงไม่มีใครเรียกชื่อที่แท้จริงกันเลย เรียกกันแต่วัดประชด เมื่อเวลาผ่านไปหลายร้อยปี เนื่องจากตำแหน่งของวัดนี้ตั้งอยู่ริมฝั่งที่เคยเป็นปากแม่น้ำสองสายมาบรรจบกัน เมื่อถึงฤดูน้ำหลากจึงเกิดน้ำท่วมบ่อยครั้ง โบสถ์ใหญ่หลังนี้จึงถูกน้ำพัดทลายไป โดยมีการวิพากษ์กันว่าเพราะชื่อวัดไม่เป็นมงคลจึงทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ เมื่อมีการก่อสร้างขึ้นใหม่ จึงมีการเปลี่ยนชื่อวัดเสียใหม่ว่า วัดประโชติการาม ส่วนโครงการที่สองของของจักรสีหราชบุตรคือ โครงการสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุด แต่แทนที่เขาจะสร้างพระพุทธรูปตามแบบประเพณีนิยมคือ พระพุทธรูปปางสมาธิหรือปางเทศนา เพื่อให้ดูศักดิ์สิทธิ์มีคนมากราบไหว้บูชา เขากลับสร้างพระพุทธรูปปางปรินิพพาน ซึ่งในสมัยนั้นไม่เคยมีการสร้างพระพุทธรูปที่มีลักษณะแบบนี้มาก่อน โดยความหมายที่เขาจงใจสื่อคือ พระพุทธเจ้าคือคนธรรมดาเหมือนกับคนอื่นๆ ไม่ใช่เทพเจ้าที่คอยดลบันดาลโชคลาภให้ใครต่อใคร เป็นคนที่มีการเกิด การแก่ การเจ็บ และสุดท้ายคือมีการตาย ที่สำคัญที่สุดคือ เขาไม่ได้สร้างพระพุทธรูปองค์นี้ไว้ในโบสถ์วิหารอย่างที่ใครๆทำกัน แต่กลับสร้างอยู่กลางแจ้ง บนพื้นดินที่ไม่มีฐานใดๆรองรับ โดยสร้างขวางทางเข้าประตูเมืองสิงหปุระเลย ผู้คนที่เดินทางเข้าออกประตูเมืองนี้ จึงต้องเดินอ้อมพระพุทธรูปไปทางซ้ายหรือขวาเท่านั้น ขนาดของพระพุทธรูปองค์นี้ใหญ่โตมโหฬารมาก มีความยาวจากหัวจรดเท้าถึงถึงห้าสิบเมตร ภายในสร้างด้วยดิน ภายนอกเป็นอิฐก้อนใหญ่หนาประมาณหนึ่งฟุต ฉาบด้วยปูน ในขณะที่เริ่มมีการก่อสร้าง พระเจ้าสิงหพาหุผู้เป็นบิดาปรารถนาจะสั่งสมบุญกุศล จึงได้ร่วมบริจาคเพิ่มเติม ด้วยการสั่งให้ช่างตีทอง เป็นเส้นขนาดเท่ากำมือ ยาวตั้งแต่ยอดพระเศียรไปจดถึงฝ่าเท้า เพื่อใช้เป็นแกนกลางสำหรับผูกลวดสำริด ให้ยึดกับอิฐชั้นนอกของพระพุทธรูป ไม่ให้มีการพังทลายได้ง่ายก่อนที่จะฉาบปูนทับ พระพุทธรูปนอนองค์นี้เองที่เป็นมูลเหตุให้ชาวบ้านชาวเมืองโจษจันกันว่าเป็นพระประธานของวัดประชดที่หนีมานอนขวางประตูเมืองอยู่ที่นี่ พวกเขาจึงเรียกชื่อพระองค์นี้ตามผู้ที่สร้างขึ้นว่าพระนอนจักรสี ภาพที่ปรากฏต่อสายตาของผู้คนที่เดินทางเข้าออกเมืองคือ จะเห็นพระองค์นี้นอนขวางทางได้ แต่ไกล การสร้างพระพุทธรูปองค์นี้มิใช่แค่การสร้างปรากฏการณ์ที่แปลกประหลาด เพื่อเรียกร้องความสนใจให้ผู้คนหลั่งไหลมาชมผลงานเท่านั้น แต่มันคือความตั้งใจที่จะทำลายความเชื่อ ความยึดถือที่มีต่อองค์พระพุทธเจ้า เขาจงใจที่จะทำให้ผู้คน โดยเฉพาะบิดาของเขาได้คิดว่า แท้ที่จริง อะไรคือแก่นสำคัญของพระพุทธศาสนา แต่น่าเสียดายที่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็นความตั้งใจนี้ และยังคงยึดถือแบบแผนเดิมๆ ที่ปลูกฝังแนวคิดการพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พึ่งพาสิ่งภายนอกอยู่เช่นเดิม ต่อมาเมืองสิงหปุระนี้ถูกน้ำท่วมหลายครั้ง สร้างความเสียหายให้กับทรัพย์สินและบ้านเรือนอย่างมาก เจ้าเมืองในสมัยนั้นจึงตัดสินใจย้ายเมืองและผู้คนไปทางตะวันออก อยู่ริมแม่น้ำสายใหม่ ตัวเมืองเดิมจึงถูกทิ้งร้าง แต่ยังคงเป็นเส้นทางสัญจรทางบกที่ใช้สืบต่อกันมา สี่ร้อย ปีให้หลัง พระพุทธรูปองค์นี้กลายเป็นแค่ซากปรักหักพัง เหลือเป็นเพียงมูลดินและเศษก้อนอิฐเท่านั้น ภายหลังชาวบ้านจึงพากันสร้างขึ้นมาใหม่ในตำแหน่งเดิม และใช้ชื่อเดิมว่าพระนอนจักรี และนี่คือช่วงชีวิตในภพชาติหนึ่งของเธอ ที่เกิดขึ้นหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว หนึ่งพัน ปี ท่านโพเชเล่าเรื่องวีรกรรมของผมจบลงเท่านี้ โอ้ สนุกมากเลยครับ ผมรู้สึกเหมือนได้เผชิญกับเหตุการณ์ในอดีตนั้นจริงๆเลย ผมพูด เธอย่อมรู้สึกเช่นนั้นแน่นอน เพราะมันคือประสบการณ์ของเธอเอง ฉันเป็นเพียงผู้ทำหน้าที่ดึงมันมาจากผลึกแห่งความทรงจำของเธอเท่านั้น ท่านโพเชตอบ ท่านครับ วีรกรรมของผมเวลานั้นมีเท่านี้หรือครับ ผมถาม มีมากมาย ซึ่งทุกเรื่องที่เธอทำ ล้วนทำไปเพื่อให้คนหันมาสนใจในแก่นธรรมทั้งสิ้น เขาตอบ ทำไมผมถึงสนใจแต่เรื่องพวกนี้ล่ะครับ ผมถามต่อ ถ้าเธอกลับไปที่ความทรงจำในภพชาติที่เธอเป็นอาชิตะดาบสต่อ เธอจะรู้เองว่าทำไม ท่านโพเชเสนอ ได้ครับ ผมตอบ พร้อมกลับไปอยู่ในคราบของอาชิตะดาบสอีกครั้ง กองคาราวานของอชิตดาบสซึ่งกำลังมุ่งหน้าเดินทางเลียบแม่น้ำขึ้นไปทางเหนือ โดยเริ่มต้นจากเมืองอุเชนี เมืองโคนันทะ เมืองเวทิสะ เมืองนวนคร เมือง เมืองโกสัมพี เมืองเวสาลี เมืองสาเกตน้อย เมืองธนชัยและสุดท้ายคือเมืองสาวัตถี ในช่วงต้นๆ แต่ละเมืองจะอยู่ไม่ห่างกันนัก เช่นเมืองอุเชนี อยู่ห่างจากเมืองโคนันทะเพียง ยี่สิบ กิโลเศษ เมืองโคนันทะห่างจากเมืองเวทิสะ สามสิบ กิโลเมตร เมืองเวทิสะห่างจากเมืองนวนคร ยี่สิบเก้า กิโลเมตร แต่ช่วงหลังจากนี้เมืองจะอยู่ห่างกันมาก เช่น เมืองนวนครจะอยู่ห่างจากเมืองโกสัมพีถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตร เมืองโกสัมพีห่างจากตำบลเฉลียง ซึ่งภายหลังกลายเป็นเมืองสาเกตน้อย เจ็ดสิบสาม กิโลเมตร ซึ่งเวลานั้นที่นี่ยังเป็นแค่ตำบลเล็กๆ ที่เป็นจุดแวะพักของนักเดินทางเท่านั้น และจากจุดนี้ต้องเดินแยกออกจากเส้นเลียบแม่น้ำเพื่อย่นระยะทาง เพราะหากเดินทางไปตามแม่น้ำจะใช้เวลาอีกหนึ่งเท่าตัว เมืองสาเกตน้อยห่างจากเมืองธนชัย หนึ่งร้อยสามสิบสอง กิโลเมตร ช่วงนี้เป็นเส้นทางผ่านป่าเขา มีผู้คนอาศัยอยู่ประปราย และสุดท้ายจากเมืองธนชัยถึงเมืองสาวัตถี จะเหลือระยะทางเพียงแค่ สิบสอง กิโลเมตร รวมระยะทางทั้งสิ้นเกือบ ห้าร้อย กิโลเมตร แต่การเดินทางเป็นคณะใหญ่จะมีความล่าช้า ประกอบกับบางช่วงบางเมืองต้องพักหลายวัน เพื่อเตรียมเสบียงสำหรับการเดินทางผ่านป่าเขา รวมระยะเวลาการเดินทางทั้งหมดถึงหนึ่งเดือนครึ่ง ภาพการเดินทางในครั้งนี้ทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นั่นคือ กระแสข่าวลือเรื่องการอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้า ได้กระจายไปอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์เจ้าเมืองทหารเสนาบดี พราหมณ์นักพรตนักบวช ชาวบ้านทุกคนเด็กน้อย คนเฒ่าคนแก่ หรือแม้กระทั่งคนป่วยคนพิการ ต่างรู้ข่าวนี้กันหมด เหตุการณ์ครั้งนั้นมีผลทั้งแบบทันทีทันใด คือมีผู้คนตัดสินใจเดินทางติดตามคณะของอชิตดาบสไปด้วย ยิ่งผ่านเมืองมากขึ้น จำนวนสมาชิกที่ร่วมเดินทางก็ยิ่งมากขึ้น โดยเฉพาะที่เมืองโกสัมพี ซึ่งเป็นเมืองใหญ่และอยู่ใกล้กับเมืองตักกศิลา ที่เป็นแหล่งรวมนักปราชญ์การเดินทาง ทางผ่านที่นั่น จึงทำให้มีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นถึงกว่า สามพัน คน และมีผลต่อเนื่องหลังจากที่คณะของดาบสเดินทางผ่านไปแล้ว คือมีผู้คนทยอยเดินทางไปยังนครสาวัตถีมากขึ้น จนทำให้เมืองนี้กลายเป็นจุดหมายปลายทางของผู้แสวงบุญ ในเวลาต่อมามีผู้มีทั้งผู้ที่ต้องการไปเพื่อชื่นชมบารมีของมหาบุรุษ ไปเพื่อสักการะบูชา ไปเพื่อสนทนาธรรม และสุดท้ายไปเพื่อที่จะขอบวชกับพระองค์ ท่านโพเชครับ ท่านว่าพระพุทธเจ้าจะรู้ไหมครับว่ากำลังมีคณะของดาบสเดินทางไปหาพระองค์ ผมถาม รู้แน่นอน เพราะท่านคือสายสัมพันธ์โดยตรงกับฉัน เหมือนเธอกับฉัน เขาตอบ ยังไงครับ แสดงว่าท่านไปบอกกับพระพุทธเจ้าอย่างนั้นหรือครับ ผมถาม